วานเมื่อวาน
ครับ
ท่านไม่ค่อยอยากได้พระอย่างอื่นเท่าไหร่
ครับ
เมื่อวานเนี่ยผมพูดแล้วนะ
ไอ้ ไอ้ไอ้
อ่า อยากได้แต่พระรอดใบมะขาม
นี่ปีปีปีไหน
เอ่อปีแปดสอง
แต่สองนะ
เออแต่ว่าอันนี้ทองคำ
อ๋อเรื่องทองคำ
แต่ไม่ใช่ของผมนะ
แต่ในตำราเขาอาจารย์ไม่รู้นะเนื้อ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 ทองคำไม่ได้เขียนไว้
ครับ
ก็แปลกเหมือนกัน
แต่เท่าที่พบในไหนะพระอาจารย์
แต่เพิ่ม อันนี้
ถ้าถ้าว่าหน้าท้องหรือทองคำเนี่ย เขาจะบรรจุพระพวกนี้ลงก่อนแล้วก็เอานี่ใส่ไว้
อันนี้นี่ อาคิดป่ะ
อัดดีครับพระอาจารย์
ใช่ไหม
ครับจะเป็นความรู้นิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆ
ก็วันนี้ เมื่อวานอืมก็ดีใจที่ท่านพยับเนาะ
ครับ
มาก็ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ได้มาศึกษา ไอ้สิ่งที่ไม่รู้ก็รู้เพิ่มขึ้นไอ้สิ่งที่รู้แล้วก็ก็อนุโมทนาเพิ่ม
ครับ
ในบุญที่ท่าน ได้มาแนะนำ
ครับ
ได้มาแนะนำในส่วนที่เรายังไม่รู้ นะครับในอย่างอย่างอย่างเรื่องเรื่องเรื่องการซื้อพระกันตอนนั้น ซื้อองค์ละยี่สิบสามสิบล้านเราคงไม่
คิดได้ยังไงครับพี่พยับตอนซื้อสามสิบล้านนี้คิดยังไง
ไม่มีไม่มีปัจจัยถึงขนาดนั้น
อะไรนะ
คิดอยู่นานไหม
ไม่มันผมไม่ค่อยมีความคิดเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ พระกับเป็นของแลกเปลี่ยนเป็นสะพาน ผมผมเอ่อ ซื้อพระเพราะว่าผมเอาเพื่อน
อ่า
นะผมจะเป็นเพื่อนกับมนตรีพงษ์พาณิชย์
<laughs> โดนไปเสีย
ตอนตอนนั้นหาเขาหายากแต่ถ้าเขาหาด้วยพระง่าย
ก็ คือถ้าใครชอบอะไรเราทำตามสิ่งที่เขาชอบเขาจะรักเรา
นาน
เขาอยาก
องค์เท่าไหร่ครับเริ่มต้น
เขาเขาอยากจะฟังอะไรเราพูดในสิ่งที่เขาอยากจะฟังเขาจะรักเรา
ใช่ใช่ใช่
ทำพูดในสิ่งที่อยากฟังทำในสิ่งที่เขาอยากได้ ไปไหนไม่มีศัตรู
<laughs>
ใช่ไปเป็นหลักจิตวิทยา
เช่าองค์นั้นเท่าไหร่ครับ
ทีนี้ทีนี้อะไรนะ
เช่าของท่านมนตรีอะครับ
สามสิบ
สามสิบล้าน
ต่อต่อต่อไหมแต่พี่พยับหรือเขาจะขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ไม่ได้ต่อ
ครับ
ตอนนั้นเขาเรียกอยู่สามสิบล้าน
อ่า
พระสมเด็จ
สมเด็จ
สมเด็จ
องค์นั้นชนะที่หนึ่งศรีนครของเสียดำ
อื
อ่า
เดี๋ยววันวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ถ้าจะเจอสมศักดิ์พร้อมเชื้อแก้วเนี่ยเขาจะเล่าให้ฟัง
ม อืม
อ่าเขายอมเล่าเหรอ
เล่าสิ
อ่าตำนานเลยนะครับ
เป็นตำนานเป็นตำนาน
พี่พยับตอนที่แฝนสามสิบล้านนี่แฝนกี่เที่ยวครับ
เออไม่มีความสุขเลยวะ
<laughs> อย่างเอ้าต้องสามสิบล้านที่ไม่มีความสุขได้ไง
อะไรนะ
สุขภาพจิตเสีย
ตัวสุขภาพจิตมันเสีย ไปใส่ไปไหนไปไหนไปเดินเดินชนปุ๊บโอ้โหใจหายว่า
แค่โดนชนเฉยๆ
มันไม่คุ้ม ไม่คุ้มกับชีวิต
แค่
คอยคำอยู่เลย
อ่า
คอยคำอยู่เลย
แค่โดนชนเองเหรอ
ฮะ
แค่โดนชนใครนี่จิตตกเลย
ใช่สิมันมันอันนี้ไง
นี่นี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะ
เออ
สามสิบล้าน
เป็นความภาคภูมิใจลมลมแรงแรง รู้หรือเปล่าว่าว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย ที่ผมใช้พระเนี่ยนะ ผมใช้พระที่เกิดจาก ที่ได้มาจากกิ่งโพจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วเอามาแกะเป็นพระ
ครับ
โอ้ศักดิ์สิทธิ์ ตอนนั้นผมผมมีแรงบันดาลใจอยู่อันหนึ่ง อ่าช่วงหนึ่งเนี่ยผม เจอกับพระองค์เจ้าภาณุพันธุยุคล
ครับ
ท่านถามผมว่าเออผมก็เลยถามผมว่าเสด็จครับผมขอกราบถามท่านสักสองสามคำถามได้ไหมครับ บอกว่าท่านมีกิ่งปวเรศกี่องค์ ท่านก็พูดว่าตอนนั้นท่านมีเยอะที่สุดท่านมีอยู่สามองค์สี่องค์อะไรเงี้ยนะฮะ เอาให้ท่านกบไปองค์หนึ่งอยู่ที่ท่านฉายไลองค์หนึ่งอยู่ที่หม่อมปริมองค์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็พระของท่านสร้างออกมาเนี่ยตอนนี้เล่นกันเป็นหลายหมื่นแล้วบอกว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วก็คำถามที่สอง แล้วท่านเคยเจอของเก๊หรือเปล่า ท่านก็ด่าออกมาไอ้อาไอ้คนไหนที่เล่นพระเล่นของเก่านะถ้ามันไม่เจอของเก๊มึงไม่ต้องไปพูดมันไอ้อา โกหกนั่นนะ ก็ท่านก็พูดว่ากูเนี่ยโดนเก๊มาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว อันนี้ก็ข้อที่สอง ถามว่าข้อที่สามเนี่ยท่านใส่พระอะไร
อืม
ท่านบอกว่าในคอก็เอามาดูนายไม่รู้จัก
เขาบอกพี่แหละ
เขาบอกนายไม่รู้จัก
อืม
อันเนี้ยฉันไปที่ พุทธคยาไปที่อินเดียมา
ครับ
ที่อินเดียมันมีเขาคิชกูฏ นะฮะในนั้นมีถ้ำอยู่ที่พระพุทธเจ้าไปบำเพ็ญเพียรอยู่ ถ้าไปดูนะมันจะเรียบหมดพระไอ้ไอ้ ถ้ำนั้นไม่ใหญ่เท่าไหร่
ฝาพัน
มือท่านคงไปจับหมดทุกแห่งอะอยู่อยู่มันมีหินก้อนหนึ่งมันหล่นออกมา ฉันก็เลยเอาหินก้อนนี้มาแกะสลัก เป็นพระ ใส่อะไรอธิษฐานอะไรทำอะไรก็ได้สมปรารถนา ฉันก็เลยใส่องค์นี้มาตลอด
อืม
นี่คือสามพระสามอันที่ที่เคยพูดกับเขียน
อ่า
ครับ
คือเสด็จ
ครับ
ครับ ว่าผมก็เลยเออ อ๋อคือเล่นพระถ้าเป็นพุทธคุณได้ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกิ่งโพก็ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
หรือว่าพระสมเด็จพระรอดพระอะไรที่มีมวลสารเยอะๆนะฮะผ่านการปลุกเสกครั้งแล้วครั้งเล่า นะฮะอย่างพระกรุเนี่ยลองคิดดูนะพระกรุเนี่ยลอง ที่ฝังอยู่ในกรุเนี่ยเจดีย์ต่างๆเนี่ยมีคนมาไหว้มีคนมาพระสวดมนต์กี่ครั้ง
นับครั้งไม่ถ้วนเป็นหมื่นเป็นล้านล้าน
แล้วจน แล้วจนกระทั่งขุดกรุออกมาถึงเจอแล้วถ้าลองคิดดูดิพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือทิ้งไว้ขนาดไหน คือคือ ที่สำคัญที่สุดเวลาเราเล่นพระ นะฮะอันดับแรกคือเครื่องระลึก ใส่ไว้เพื่อระลึก ถึงคุณงามความดี เครื่องเตือนสติว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ สิ่งใดควรพูดสิ่งใดไม่ควรพูด
ครับ
ตรงนี้ต่างหากนี่คือแก่นแท้ของการ ใส่พระ แล้วก็นอกจากที่เหลือก็จะเป็น ประวัติศาสตร์เป็นความสวยงามเป็นความอบอุ่นใจเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะฮะ คือไม่มีเสีย ครับไม่มีเสียมีแต่โอเคทั้งนั้นครับ คือคือพวกเราคบกันเนี่ย พวกเราสนิทสนมกันเจอกันเนี่ย เราไม่ได้เจอกันทำความเสื่อมเสียให้กันและกัน เจอกันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลนะฮะแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประวัติศาสตร์นะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะ
ครับ
ผมผมขอชื่นชมครับโดยเฉพาะท่าน พระพระครูประหลัดเนี่ยนะฮะ ท่านเป็นคนที่ศึกษา แก่นแท้ นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็เป็นแก่นแท้ของพระลำพูน ซึ่งซึ่งน่ายกย่องน่าชื่นชมมาก นะฮะความรู้ที่ท่านมีอยู่ทั้งหลายแล้วก็ได้ถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ก็ควรคุณค่าที่เก็บการเก็บรักษาแล้วเป็นการศึกษาสำหรับอนุชนรุ่นหลัง ขออนุโมทนาครับ
สาธุ
ใครได้พระไปเมื่อวานนี้เอามาเสกใหม่
ก็เดี๋ยว อ่า
เฮ้ยมีคนจะได้อีกองค์เหรอ
เมื่อเมื่อเมื่อไม่ใช่เมื่อวานนี้นะผมได้พระมาแล้วผมอธิษฐานผมว่าท่านอยู่องค์เดียวไม่มีเพื่อน
อ่ะ
เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนฝูงมาแล้วก็ขอให้มีลูกมีหลานตาม แต่ว่าเนื่องจากท่านเป็นองค์เล็ก นะฮะ ก็ได้เพื่อนมาเป็นองค์เล็ก
อ่า
แต่ พ่อแม่ไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อมีลูกแล้วก็จะต้องมีพ่อแม่
เข้าใจแล้ว
คือ คือเวลาพูดกรุณาอย่าให้ขาดทุน นะฮะเราค้าขายไม่เป็นแต่ว่าอย่าทำอะไรให้ขาดทุน
นึกได้แล้ว
อะไรนะ
หลวงพ่อบอกนึกได้แล้ว
ก็ ก็อนุโมทนาบุญเนาะที่
ครับ
ญาติโยมและหลายท่านได้มา สนทนา วันนี้จะว่าในทำในเรื่อง อีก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 รูปแบบหนึ่ง
ครับ
นะ ในรูปแบบหนึ่งก็คือในวัตถุโบราณ
ครับ
นะครับซึ่งวัตถุโบราณเนี่ยอย่างที่คุณโยม นายกได้ ได้คุยไปเมื่อสักครู่นะว่าหลักการที่เราสะสมพระ กันเนี่ยเพื่ออะไร ใช่ไหม เราก็รู้ไปละ แต่พระอาจารย์ขอเสริมนิดนึงในปัจจุบันเนี่ยหลักการที่ที่เขาสะสมพระเรื่องอะไร นะมันก็จะแบ่งออกเป็นหนึ่ง สะสมเพื่อเป็นพุทธคุณ คุ้มครองตัวเอง นะครับ พุทธคุณคุ้มครองตัวเองเนี่ย ในลักษณะประเภทนี้บุคคลประเภทนี้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เกี่ยวกับในเรื่องว่าเฮ้ย อายุเท่าไหร่หรืออะไรขอให้เป็นพระแท้เป็นพระที่มายึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับระลึกถึง พระ พระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองครับ อันดับที่สองก็คือ สะสมเพื่อเป็นวัตถุโบราณ นะครับ ก็ยังไม่มองถึง ถึงพุทธคุณนะ
ครับ
เป็นวัตถุโบราณว่าอันนี้เก่า อันนี้เป็น เป็นเป็นเป็นอ่า เรียกว่าไงเป็นวัตถุมงคลที่สร้างมาเป็นหลายร้อยปี สามร้อยปีห้าร้อยปีเจ็ดร้อยปีว่ากันด้วยความเก่า นะครับ ประเภทนี้ ก็คือ พูดง่ายว่า สะสมวัตถุโบราณอันสุดท้ายก็คือสะสมทั้งพุทธคุณและวัตถุโบราณ นะครับสะสมได้สองอย่างเลยก็คือเฮ้ย มีแนวความคิดว่าวัตถุโบราณสมัย วัตถุมงคลสมัยโบราณเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย อันนี้แนวความคิดเขานะนะเมื่อก่อนเนี่ยเทคโนโลยีอะไรมันยังไม่มี พระสงฆ์พระอะไรที่ปลุกเสกที่อะไรเนี่ยก็คงจะ มีอำนาจจิตที่สูง นะครับมีพระ อริยะมากมายมีฤาษีที่มาปลุกเสกเป็นพันๆรูปเป็นเป็นพันๆตนพระสงฆ์อ่าเป็น เป็นพันๆรูปดังนั้น ความเชื่อตรงนี้ก็เลยเชื่อว่าพระในสมัยโบราณเนี่ย จะต้องอย่างน้อยเนี่ยจะต้องมีพระอรหันต์พระอริยะเข้ามาร่วมในการปลุกเสกมากมาย ก็ มีความศรัทธาในตรงนี้ และสุดท้าย สะสมเพื่อเป็นพุทธพาณิชย์ นะสะสมถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิดเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยพระเนี่ยก็สร้างอาชีพให้แต่ว่าทำนองเดียวกันการสะสมด้วยด้วยด้วยการซื้อขายหรือพุทธพาณิชย์เนี่ยคุณจะต้องมีคุณธรรมในตัวเองด้วย นะครับคุณจะมีตัวคุณธรรมในตัวเองเนี่ยโดยอันนี้อันนี้เนี่ยสายทางโลกนะที่พระอาจารย์แบ่ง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 แยกให้ให้ทราบว่าในลักษณะการ มีพระไว้ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ
ถูกถูกต้องชัดเจนเลยครับ สมัยหนึ่ง ผมเคย มันมีเซียนก็ชอบดูพระดูอะไร นะฮะ เขาชอบคุยมาก ผมก็เลย วันหนึ่งผมก็เลยใส่พระมาอยู่สามองค์ นะฮะ แล้วก็เซียนเขาจะมาขอดูผมก็ถามว่า คนเราเล่นพระแบบเพราะอะไร หนึ่ง เพราะความเก่าใช่ไหม สองเพราะความศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม สามเพราะค่านิยมใช่ไหม ผมก็เอาพระให้เขาดู ก็เป็นสมเด็จเซียนนำโอ้โห องค์นี้ใช่แท้เลยดีมาก อีกองค์หนึ่งพระใหม่ไม่รู้เรื่อง โอ้อันนี้ดูเหมือนเก่าแต่ไม่รู้เก่ายังไงแต่มันเก่ามาก รู้หรือเปล่าว่าไอ้ความเก่าเนี่ยคือค่านิยมเนี่ย เป็นสมเด็จวัดระฆัง รุ่นหนึ่งชนะศรีนคร
ครับ
โอเคยอมรับอีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นกิ่งโพ นะฮะจากต้นพระศรีมหาโพธิ์คุณว่าศักดิ์สิทธิ์ไหม มีพระไปสวดกี่คน นะฮะที่พระเจ้าตรัสรู้
เอ้ยพี่บอกว่าจะให้ผมนี่ผมยังไม่ได้เลย
ได้ได้ได้
สองวันให้มาสองปีแล้วเนี่ย
ได้ได้ ได้ได้ จะไปให้กิ่งโพมันก็อืมอีกอันหนึ่งนี่เก่าแค่ไหน ของคุณเนี่ยเล่นพระเก่ากี่ปีก็ประมาณสักพันปีพันสองพันห้าร้อยปี ของของผมเนี่ย สิบล้านปี บอกอะไร กระดูกไดโนเสาร์ พอ พอมันตั้งแต่นั้นมันก็พูดตั้งแต่นั้นมันมันไม่คุยคุยกับผมอีกเลย มันมันว่าผมบ้องบ้อง อาจารย์ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่รู้ ก็เอานายจะเอาเก่าผมก็เป็นเก่านายจะเอาศักดิ์ศรีก็เป็นนายจะเอาค่านิยมผมมีค่านิยม ตั้งแต่นั้นมานะ ไม่มีใครคุยกับผมเลย ที่เหลืออยู่เนี่ยเก่าแก่อยู่ที่พอคุยกันได้
ถูกแน่นอนครับ
นี่ก็ก็ก็ ก็ก็ ก็เป็นเรื่องที่ ที่เป็นเป็นแนวคิดอีกแนวนึงเนาะเป็นแนวคิดที่เออเขาท่า
ผมว่าช่วงนี้ได้เลิกได้เวลาแล้วนะพวกเรานานๆก็จะมาทีใช่ไหมก็พระอาจารย์จะเมตตาก็ มี
อ่าอนุโมทนา
อาจารย์จะเมตตาก็จะแจกเดี๋ยวมันเพลแล้วเออ
อ่า
เดี๋ยวพระ
อ๋อ
เพลแล้ว
อาจารย์จะไม่
สิบเอ็ดโมงแล้วจะ
ครับ
ได้ฉัน
ได้รู้
สิบเอ็ดโมงเพลแล้วแล้วก็พวกเราก็จะไปกินข้าวครับ
ก็ อันแรกเลยอันแรกเลยเนาะเมื่อวานคุณโยม อยากได้จริงๆก็คือคือ พระรอดใบมะขามใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เมื่อวานเนี่ยได้ได้ได้ไปองค์หนึ่งนั่นคือพระรอดใบมะขามพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะ
ครับ
อันนี้พิมพ์ใหญ่ที่ได้
ได้แล้วได้ได้ของใหญ่
นี่ขนาดพิมพ์ใหญ่ยังแค่นี้นะ
อ่า
อ่าอันนี้อันนี้เป็นพิมพ์เล็ก
อ่า
อ่ามีอีกที
โอ้ย
อ่า
ตามกันมาเลยเหรออย่างอธิษฐานจิตเลย
อ้าว น้องอีกแล้ว
พี่พี่มีพี่มีน้อง ขาดพ่อ
นี่พิมพ์เล็ก
ขาดพ่อ
นี่นี่พิมพ์เล็กก็จะมอบให้ซึ่งซึ่งพิมพ์เล็กเนี่ยก็
หายากมาก
หายาก เพราะเพราะว่าพระรอดใบมะขามเนี่ยเขา เขาเขาบอกว่าเป็นพระในตำนานอยู่แล้วคนเฒ่า
ครับ
สมัย
คนแก่บอกว่าบะหันละบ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 ะปะกันละเออ
ส สมัยก่อนเนี่ยผมผม หิ้งพระพ่อมีเยอะ มีเนี่ยพระรอดเนี่ยแต่ผมชอบองค์เล็กๆตอนนั้นผมเด็กๆอยู่แล้วผมก็เอามาใช้เล่นหายหมด
อืม
กลับมาแล้ว
แล้วก็ พระรอดเหล็กไหล
ได้น้องละได้น้อง
พระรอดเหล็กไหลเดี๋ยวขออนุญาตได้เอาองค์ที่อธิบายบรรยายเมื่อวานเลย ขออนุญาตหยิบมาสององค์เลยนั่นไหนที่ที่ที่วางอยู่นั่นสององค์เลย สององค์เลย เดี๋ยวเราขออนุญาตดูนิดนึงเพราะจะมีองค์ที่ปัดแล้วกับองค์ไม่ได้ปัด
องค์ไม่ได้ปัด
ปัดแล้วคืออะไร
เอาเอาเอาผู้กันปัดอ่าเสร็จ
แพทแดงปัด สวยเลยเปิดเงี้ย
ก็เดี๋ยวจะมอบให้สององค์เลย
อ้าว โอ้นี่คนไม่
บิดามารดา
พระ พี่พยับถามตรง
ก็ไหนๆก็มาแล้วเนาะ
ก้าวขาไหนออกจากบ้าน
อะไรนะ
ก้าวขาข้างไหนออกจากบ้านวันนี้
คลาน
คือ
ฮะ
คลาน
ขาออกมาเลย
คือ พระอาจารย์จะขอ อธิบายให้อีกทีในเรื่องในเรื่อง พระ ชุดเหล็กไหลคือ
กาแฟ
พระชุด
ไม่เป็นไร
เรียกว่าเนื้อเขียวหินครกนี่นะครับจากการที่ในในจากการที่พระอาจารย์ไปวิเคราะห์มาหรือไปติดตามงานในตรงนี้มา ผู้ที่ได้มาเนี่ย ได้เล่าให้ฟังบอกว่า เป็นลูกศิษย์ของครูบาธรรมชัย นะครับเป็นลูกของลูกศิษย์ครูบาธรรมชัยซึ่งตอนนั้นน่ะเมื่อเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ก็ตรงกับสงครามเอเชียบูรพา เนาะญี่ปุ่นยกทัพขึ้นมาอย่างที่เล่าให้ฟัง ยกทัพยกยกยกทัพขึ้นมาแล้วก็ใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐาน เป็นฐานในในในสงครามอะเนาะแล้วคนลำพูนหรืออะไรเนี่ยก็โดนเกณฑ์เป็นทหารเยอะ นะโดนเกณฑ์เป็นทหารเยอะมาก นะครับโดนเกณฑ์เป็นทหารเยอะมากดังนั้นครูบาก็เลยจะเรียกประชุมญาติโยม ศรัทธาญาติโยมนะก็ขออนุญาตเข้าไป เอาพระในเจดีย์ปทุมวดีเดี๋ยวจะพาไปดู นะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมไปเจดีย์ปทุมวดีซึ่งพระอาจารย์มาบวงสรวงมาสองครั้งแล้ว นะมาไปบวงสรวงมาสองครั้งแล้ว แล้วนำพระชุดพระสกุลลำพูนหรือที่ว่าคนเฒ่าคนแก่เขาเรียกว่าพระเหล็กไหล อันนี้ได้ยินมานานแล้วพระเหล็กไหลนี่ไม่เคยเห็นตัวจริงเนี่ยแหละเพิ่งได้มาเนี่ยเพิ่งเห็นตัวจริงว่าพระเหล็กไหลเป็นอย่างไร นะครับพระเหล็กไหลเป็นอย่างไร เนี่ยก็ก็ก็ได้มาได้อ่าได้มาจากอ่าลูกของคุณโยมก็ขออนุญาตไม่เอ่ยนามเนาะ อ่าได้มาจำนวนพอสมควรท่านก็ เอามาถวายให้ตอนนี้อายุประมาณน่าจะ เจ็ดสิบละ เกือบเจ็ดสิบแล้วนะลูกท่านนะ คือ อ่าเมื่อครูบาธรรมชัยเนี่ยได้ ได้เข้าไปเอาเมื่อก่อนเนี่ยเจดีย์ปทุมวดีเขาจะมีช่องเข้าไป
นอนในอำเภอเมือง
เขามีช่องเข้าไปเหมือนมันมีประตูเข้าไปตอนนี้ไม่มีละเขาปิดหมดละ
ไกลเกินไปไปกลับรอ
เมื่อว่าเขาเอาเอามาออกมาเนี่ยเขาได้ทำการแจกให้อ่า
ไม่ต้องเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเอา
พวกอ่าศรัทธาญาติโยม
ไม่ต้องเอาธรรมดาพอ
เมื่อแจกแจกแจกให้ก็ยังเหลืออยู่ นะยังเหลืออยู่คงจะเอามาเป็นกระสอบเพราะตอนนั้นที่เอามาเนี่ยอ่าพอมาเป็นกระสอบเขา
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปบ้านเขาก่อน
พระอาจารย์ก็เลยสอบถามว่า ลักษณะเป็นยังไงที่ข้างในนั่นนะนะพ่อเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเขาบอกว่ามันจะมีที่ใส่ในบาตรก็มีนะบาตรบาตร
ไหว
บาตรเหล็ก บาตรเหล็กก็มีแล้วก็กองอยู่กับพื้นก็มีกองอยู่กับคือพื้นเนี่ยเขาจะเป็นศิลาแลง ดังนั้นพระที่ติดสนิมอะไรไหมก็จะมีได้รับอิทธิพลจากศิลาแลงด้วย นะศิลาเพราะศิลาแลงเนี่ยมีมีธาตุเหล็กอยู่ นะครับมีธาตุเหล็กดังนั้นเมื่อเจอความชื้นเจออะไรเนี่ยก็เลย อ่าอ่า อ่ามีคราบสนิมอยู่นะครับในในที่ไปที่มาอย่างนี้เมื่อออกมาแล้วเนี่ยเมื่อแจกหมดเรียบร้อยแล้ว ผ้าที่เหลือ ครูบาท่านก็เอาไปบรรจุไว้ที่ไหนครับเอาไว้ที่วัดประตูป่านะครับวัดประตูป่าหนึ่งที่นะครับแล้ววัดพระยืน เดี๋ยวขออนุญาตเอาพระยาวๆเห็นไหมนั่นนะเนี่ยวัดพระยืน อันนี้คุณสมพลเขา ถวายให้พระอาจารย์ไว้ที่พิพิธภัณฑ์ คุณสมพลเนี่ยท่านทำงานอยู่ใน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 วัง ในในวังตอนนี้เกษียณละ เกษียณแล้วมาบวชเป็นพระนะฮะท่านก็เอาเอามานำมาถวายไว้พระพระเนี่ยนะพระยืนเนี่ย
สส สสนั่งตรงนี้ก็ได้
ไม่มีในตลาดนะครับ พระยืน
เดี๋ยวลงก่อนครับ
พวกนี้หายากมาก นะครับก็ถือว่าโชคดีที่ที่ได้อันนี้เนี่ย
ตีกล้องตีกล้องเหยียบทางนี้ตีกล้องเหยียบทางนี้
อ่าชุด แบบนี้เนี่ยอายุ เป็นพันปีนะครับอันนี้เราผ่านไปอ่ะเราเข้ามาใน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 กลุ่มของของของพระไหน
ถ่ายทำค่ะ
เนี่ยเมื่อเอาไปบรรจุที่วัดพระยืนก็ยังเหลืออยู่
ตีกล้องตีกล้องยัน
นะครับ ยังเหลืออยู่ดังนั้น
ตีกล้องยกเก้าอี้มาเลย
เจอเก้าอี้ตัวไหม
อ่า
กลับมานี่เลย
ลูกศิษย์ของครูบาเนี่ย เมื่อสมัยก่อนนะเขาไม่นิยมเอาไปไว้ในบ้าน จำไว้เลยเขาไม่นิยมเอาพระไปไว้ในบ้าน
พี่นั่งนั่นเลย
เขาก็เลยเอาไปฝังไว้ ฝังไว้ในสวน นะในสวนแล้วพอฝังไว้เนี่ย ก็ นานเข้านานเข้าแล้วก็ก็ก็เออไม่ไม่ใช่หรอก
ลืม
เรียกได้ไหมกาแฟจะได้ไหม
ลืมบอกให้ลูกอะไรเงี้ยอาจจะลูกเล็กอยู่หรือลืมบอกก็เสียชีวิตไป นะเสียชีวิตไปมาวันหนึ่งเนี่ย มาวันหนึ่งจังหวะที่ พระอาจารย์ได้มา มามามาอยู่ที่ลำพูนมาวันหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าเขาได้ฝันถึงพ่อเขา อันนี้เป็นเรื่องเล่านะเรื่องเล่าให้ฟังมันต้องเน้นย้ำเพราะว่าเดี๋ยวจะว่าพระอาจารย์มาโอ้สร้างเรื่องขึ้นมาเรื่องอะไร
อ้าว
เป็นเรื่องเล่าเขาบอกว่าฝันบอกว่า
อันนี้ยังไม่แรงนะที่เอามาให้ยังไม่แรง
พ่อเขาอ่ะ อ่ามาบอกให้ไปเอาพระ
แรงกว่านี้อีก
อ่าจุดนี้จุดนี้เขาก็ว่าไปตามลายแทงอ่ะนะ
แต่ร้อน
แล้วบอกว่าเขา เอาไปฮื้อตู้เจ้าเด้อในในในคนเหนือเขาจะบอกเออไอ้ล่าเอาพระที่พ่อเอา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 ไว้ในเนี้ยเนี่ยนะเดี๋ยวไปขุดมาแล้วก็ไปฮื้อตู้เจ้าพ่อจะไปเกิดละ อ่าเขาเขา คนเหนือเขาจะพูดอย่างเงี้ยพ่อจะไปเกิดละเขาก็สะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่นมาก็เลย เลย เข้าไปเอาไปตามลายแทงเนี่ย ก็เจออ่ะมันก็เป็นเรื่องแปลกไหมล่ะพอเจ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 อมาเขา ก็ยังนึกว่าเฮ้ยจะไปให้ตู้เจ้าที่ไหนนะพ่อไม่ได้บอกว่าพระเนี่ยองค์ไหนเนาะก็ไม่มันอาจจะจังหวะที่บุญเราพอดีลูกศิษย์เราเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของ ของของของลุงคนนี้ นะก็บอกเออเดี๋ยวไปให้พระอาจารย์นั่นน่ะพระอาจารย์ท่านกำลังทำพิพิธภัณฑ์อยู่พอดีเลยนั่นนะเขาก็เลยเอามาถวายพระอาจารย์ เมื่อพระอาจารย์ได้ปั๊บเขาก็เล่าให้ฟังตามที่พระอาจารย์เล่านี่นะเล่าให้ฟังเสร็จ เล่าให้ฟังเสร็จ เฮ้ยเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะอันนั้นมันเรื่องเล่าใช่ไหมเชื่อก็เลยยิ่งเราเป็นในสายวิชาการด้วยก็เลยอยากรู้ก็เลยว่ามันต้องมีหลักฐานสิดังนั้นก็เลย ไปเจาะว่ามันจริงไหม นะอันดับแรกก็คือเขาบอกว่าอยู่ที่เจดีย์ปทุมมณีเนี่ยแล้วเจดีย์ปทุมมณีเนี่ยเป็นเจดีย์เก่าแก่และเป็นเจดีย์ของพระนางจามเทวี ก็เลยเข้าไปแล้วก็ ดู รายละเอียดต่างๆอ๋อจริงเพราะว่ามีศาลเพียงตาด้วย เขาว่าที่ที่คนที่อยู่ที่นั่นเขาบอกว่าศาลเพียงตาเนี่ย เป็นพี่ของทหารเอกของพระนางจามเทวีที่พระนางจามเทวีรับสั่งให้เฝ้าเจดีย์นี้ นะครับเจดีย์เนี้ยเป็นเจดีย์ศูนย์กลางของเมืองหริภุญชัยซึ่งเก่าแก่กว่าพระธาตุหริภุญชัยนะพระธาตุหริภุญชัยนี่สร้างทีหลังนะครับแล้วส่วนอ่ะยังไม่พอใจ แจกทหารใช่ไหม แสดงว่าทหารต้องมี ใช่ไหมคนที่ไปไปเป็นทหารต้องมีเราก็เลยไปหาเอ๊ะใคร เฮ้ยมันต้องเป็นร้อยปีแล้วมันจะอยู่หรือใช่ไหมมันนานนะตั้งสองสี่แปดห้าเพราะสองสี่แปดห้าตอนนั้นเขาต้องอายุเท่าไหร่ครับยี่สิบใช่ไหมเขาต้องอายุยี่สิบปีแล้วก็บวกไปที่เป็นมาตอนนั้นที่ไปหาเนี่ยเมื่อเมื่อปีประมาณสองห้า ห้าเก้าหรือหกหกหกศูนย์หรือหกหนึ่งเนี่ยประมาณนี้เนี่ย
ท่านชัน
อ่ายังยังแบบไม่เกินสิบ สิบ เที่ยงไม่เกินเที่ยง
ว่า
บรรยายไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมผมผมมี นัด คนอยู่สามสิบกว่าคนอยู่ที่ร้านเกียรติถมอิน
อ๋อเดี๋ยวนิดเดียวเดี๋ยว นิดเดียวจะสรุปให้
เดี๋ยวแล้วพวกผมไปกินด้วยนะ
ก็ใช่สิ
โอเค
เชิญทุกคนเลย
อ่ะ พอเสร็จปั๊บเดี๋ยวจะได้รู้เรื่องตรงนี้เนาะพอเสร็จปั๊บเนี่ยพระอาจารย์ก็ก็ก็เข้าไปสำรวจเพราะพอดีเจอลูกเขา
ฮะ
ซึ่งเขาได้ผ้าเปิม อ่าหยิบผ้าเปิมมาหน่อยสิ อ่าผ้าเปิมได้ผ้าเปิมไป พอดีเขาชอบตีไก่เล่นไก่เล่นอะไรเนี่ยปลากัดอะไรกับเขาทนกว่างอะไรเขาคนเหนือเนาะเขาว่าชอบ เราก็ไปถามว่าลุงชื่อชื่อลุงแดง ลุงแดงลุงแดงเคยได้พระนี่เห็นได้ข่าวว่าลุงแดงได้พระนี้มาเนี่ยเออได้กะ เนี่ยป้อเป็น ตอนนี้ป้อเป็นตายไปละอ่าเปิ้นฮื้อฮื้อไว้เปิ้นบอกว่าได้จากครูบา อ่าเขาได้ครูบามาเอ้าแล้วแล้วแล้วพระไปไหนนะขายจดไปละอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือขายไปละ เอ้าเราก็เอ๊ะเราจะทำไงขายไปแล้วจะทำไงว่าว่าว่าจะจะรู้ว่าว่าว่าเขานั้นก็เลยนึกได้ว่าเออถ้าพระเปิมเขาจะต้องจำได้ ก็เลยบอกอ้าว เปิดในโทรศัพท์ให้ดูเพราะเราเคยถ่ายไว้ ลุงแบบนี้ใช่ไหมโอ้แม่นละ เหมือนกันเลยจีละ ก็เลยจบแล้วไม่ถามละ เพราะว่าอะไรไม่ได้เตรียมกันใช่ไหมไม่ได้เตรียมกันก็เลยสรุปได้ว่าโอเคเรื่องที่เขาเล่าให้มาเนี่ยใช่ละ ดังนั้นเมื่อใช่แล้วจึงเอาพระชุดนี้ไปพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่ามวลสารเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรแต่ความเก่าเนี่ยเราดูด้วยสายตา แล้วเทียบกับพระผงสุพรรณพระอะไรเนี่ยความเก่าเขาเจ๋งกว่า เขาหนักกว่า ดังนั้นก็เลยสรุปได้ว่า น่าจะพระแม่จามจุรีแน่นอน นะ พระแม่จามจุรีเมื่อวานก็ลองจับดูแล้วขนลุกขนพอง นะขนลุกขนพองก็
เดี๋ยวพี่พยับโชว์จับพลังให้หน่อยครับ ไอ้องค์ที่ได้ไปถ้าไม่มีพุทธคุณเนี่ยมันจะเป็นของผม โอเคนะครับนี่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 โอ้โห
ขึ้นเลย
นี่ขึ้นเลย พุทธคุณแรงไหม
ขึ้นมาถึงคอถึงหัวอันนี้
โอ้
แรงมากชุดนี้จะแรงมากแล้วขออนุญาตอ่ะ ให้ดูเลยอ่าพระอาจารย์ไม่ได้ว่ายึดติดเกี่ยวกับเรื่องการดูดแม่เหล็กหรือไม่ดูดแม่เหล็กนะแต่เห็นคนพูดหลายครั้งแล้วบอกถ้าดูดแม่เหล็กเนี่ยจะเจ๋งมากอะไรเงี้ยนะบอกว่ามีเหล็กไหลมีอะไรอยู่เพราะนี้มันเป็นพระรอดเหล็กไหลเอาเลยทำให้ดูเลยอ่ะ เนี่ยแรงไม่แรงนะวิ่งเลยนะ
โดด
อ่าวิ่งเลยนะ
โดดเลย
โดดเลยนะ
คืออันนี้สูตรนี้ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นพุทธคุณแรงๆครับ
อ่า พุทธคุณแรงๆนะครับอันนี้
แต่องค์นี้ติดว่า
ก็อยู่ที่ความเชื่อติดเพราะว่าองค์นี้เนี่ย ก็คือใช้เนื้อเหล็กไหลเหมือนกันก็บอกแล้วไงว่าไม่เฉพาะพระรอดนะเป็นพระสกุลลำพูนที่ใช้
คือเป็นส่วนผสมอันหนึ่งสมัยโบราณเนี่ยเขาเขาจะมี
อ่า มันดินไง เหล็กไหลไฟดำ
เหล็กไหลไผ่ดำมาผสมอยู่
และ แหล่งแหล่งแหล่งดินที่สำคัญ
อ่ะดูนะดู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 พระเปิดตรงนี้นะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหม ติดเลย ไปพิสูจน์ได้ว่าเอาเหล็กผสมอยู่หรือเปล่าถึงบางคนอ่ะหลายคนอ่ะพูดว่าเฮ้ยพระอาจารย์เนี่ยไปทำปลอมมาหรือเปล่า
อย่างนี้นะผมกำลังจะอธิษฐานจิต
พระอาจารย์จะไปทำปลอมมามามาเพื่ออะไร
อ่า
อธิษฐานจิตว่าพระองค์ไหนที่ติดกับผมเนี่ย จะได้ไปอยู่กับผม
ไม่ใช่
หมดเลยทั้งแผงเลย
โอ้อย่างนี้ไม่ต้องอธิษฐานจิต
งานงานนี้พระอาจารย์คิดหนักเลยนะ
ขอขออนุญาตเลยต้องต้องไปแล้วเพราะว่าผมผมไปข้างนอก
อืมได้นะ
ได้ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
พระอาจารย์ยังไม่ได้เซ็นหนังสือเข้า